รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยทิวลี่บิ๊กบอมเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตคาราเมลและข้าวพองอร่อยระเบิดฟินกระจาย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับบริษัท Kantana Group จำกัดมหาชน สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เสนอรายการ เด็กไทย หัวใจโขน สัปดาห์ที่แล้วผู้เข้าแข่งขันทั้ง 24 คนได้ทำภารกิจ Basic Class การฝึกหัดท่ารำพื้นฐานไปแล้ว และผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวก็คือ น้องคุณ
ครับ
จากทีมโขนยักษ์
ครั้งที่แล้วคุณชนะมา ครั้งนี้คุณก็กะว่าจะเอาชนะอีกครับ
คิดว่าทำได้ค่ะ อะไรที่เราจริงจังจริงๆอ่ะเราจะทำมันออกมาได้ดีค่ะ
คิดว่าถ้าฝึกซ้อมกันแบบหนักหน่วง ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองค่ะ
วันนี้โลโต้ลิงลพบุรีจะมาคว้าแชมป์ครับ เจอเลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเด็กไทยหัวใจโขนรายการของเรานะครับจะเฟ้นหาไอดอลเด็กโขนคนแรกของประเทศไทยคุณครูทั้ง4ครับเราผ่านการเรียนรู้มา2สัปดาห์แล้วแต่ว่า2สัปดาห์ทีมลิงนี่ยังไม่ชนะนะคุณตานะ
ให้เขาลำพองใจไปก่อน
มาที่คุณนัทบ้างดีกว่าครับทีมนางของคุณนัทนี่เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับ
โอ้เขาทำการบ้านกันหนักมากเลยนะคะขอให้รอบนี้เป็นของเรานะคะ
นี่ สัปดาห์ก่อนน้องคุณชนะไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์นี้วางแผนฝึกซ้อมมาขนาดไหนครับ
ก็ผมวางแผนฝึกซ้อมมาว่าผมจะทำเต็มที่ครับส่วนเรื่องผลว่าจะชนะหรือว่าไม่ชนะก็ลุ้นกันครับ
โอ้ แก้มบุ๋ม สัปดาห์นี้เตรียมตัวกันมายังไงบ้างครับ
ก็สัปดาห์ที่แล้วหนูคิดว่าหนูยังทำไม่เต็มที่แล้วก็รำผิดค่ะแต่สัปดาห์นี้หนูคิดว่าหนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาที่ทีมโขนพระกันบ้างดีกว่านะครับน้องหนุ่มหนานครับเตรียมตัวมายังไงบ้างที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ยกลับมาชนะในสัปดาห์นี้ครับ
ซ้อมกันหนักมากเลยค่ะช่วงพักก็ชวนกันซ้อมค่ะซ้อมหลายๆรอบค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ยืนยันได้ทีมพระขยัน
ครับ
ออกตื่นบิณฑบาตแต่เช้าเลย
บิณฑบาตแต่เช้าเลยเหรอครับ
คนละพระ
คนละพระ
ไม่ใช่แล้วครับ <laughs> อ่ะแหมครูตันเล่นอย่างนี้ ทีมลิงของครูตันบ้างดีกว่า
ทำไมเอ่ย
น้องปัดครับ คิดว่าทีมของเราเนี่ยผิดพลาดทางด้านไหนใน2สัปดาห์ก่อนและเตรียมจะมาแก้มือในสัปดาห์นี้ครับน้องปัด
ทีมผมจะทำให้ดีที่สุดครับส่วนตัวผมก็มีผิดพลาดครับแล้ววันนี้จะมีสมาธิมากขึ้นและทำให้ดีที่สุดครับ
ครับซึ่งผ่านมา2สัปดาห์นะครับผมมั่นใจแล้วว่าตอนนี้พื้นฐานของน้องๆทั้ง4ทีมนี้ก็ต้องเรียกว่าแน่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะครับไม่ใช่ Basic Class แล้วเราจะขึ้นเป็น Advanced Class นะครับกับการตีบทและรำใช้บทแสดงอารมณ์รักครับต้องมาดูนะครับว่าน้องๆคนไหนนะครับจะสามารถทำการทดสอบได้อย่างดีที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผู้ชนะในทุกการทดสอบนะครับจะได้สิทธิพิเศษสำหรับบททดสอบในสัปดาห์ถัดไปนะครับซึ่งผู้ชนะในสัปดาห์ที่แล้วนะครับน้องคุณครับ
ครับผม
เราเป็นผู้ชนะซึ่งจะได้สิทธิพิเศษสำหรับสัปดาห์นี้ สิทธิพิเศษของน้องคุณในวันนี้นะครับคือน้องคุณสามารถเลือกได้ว่าน้องคุณจะเลือกใครเป็นคู่ในการทำทดสอบในวันนี้ น้องคุณจะเลือกใครในการทำบททดสอบในสัปดาห์นี้ครับ
พี่แจ่มแจ้งครับ
พี่แจ่มแจ้ง
เพราะว่าพี่แจ่มแจ้งเป็นคนที่รำสวยแล้วก็มีลีลาท่าทางที่อ่อนช้อยมากครับ
ก็ตอนรู้ก็ตื่นเต้นดีค่ะไม่นึกว่าคุณจะเลือกเรา <laughs> ก็คิดว่า <laughs> ซ้อมกับน้องน่าจะสนุกดีค่ะเดี๋ยวพี่จะช่วยทำให้คุณได้คะแนนเยอะๆนะ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับน้องคุณนะครับก็ได้เลือกคู่รักเอ๊ะไม่ใช่ คู่ที่จะทำบททดสอบด้วยแล้วแต่ว่าสำหรับน้องๆคนอื่นๆนะครับยังไงเดี๋ยวคุณครูนะครับจะเป็นคนจับคู่ให้ว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับใครในการทำบททดสอบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับให้น้องๆทุกคนเนี่ยไปฝึกซ้อมสำหรับบททดสอบก่อนละกันเชิญน้องๆเลยครับ
ครับผมในสัปดาห์นี้เราก็จะสอนในเรื่องของบทอารมณ์รักครับ ที่ใช้สำหรับตัวแสดงที่เป็นตัวยักษ์เนี่ยครับผมเป็นเรื่องราวของทศกัณฐ์เป็นวรรคหนึ่งในตอนนางลอยที่ทศกัณฐ์เข้าไปเกี้ยวนางสีดาแปลงก็คือนางเบญจกายแปลงมาเป็นนางสีดา เข้ามาหาทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ก็คิดว่าเป็นนางสีดาก็เข้าเกี้ยวก็เป็นการแสดงอารมณ์รักด้วยการเกี้ยวพาราสีด้วยครับ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบทรัก
ไหนอาชีทำตาส่งสายตาให้สาวๆแบบถูกใจ ทำได้ป่ะ
แล้วหันมามองโซ่ด้วย
อาชีมีความรักครับ
ไม่จริงครับผม ไม่เคยมีแฟนอ๋อผมมีแฟนครับมีหลายตัวเลยครับพัดลม
ก้าวออกซ้ายลูกก้าวขาซ้ายออกมา
น้ำหนักซ้ายยอด มิ่ง
ยอดเดินท่าเดินยอด
เอ้ย
ก็อารมณ์บทรักผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าตัวทศกัณฐ์เนี่ยเป็นตัวที่มีความเจ้าชู้มากมีภรรยาหรือว่าเมียเนี่ยเยอะมากๆเลยครับ
ไป
อาชีไม่หมุนอีกแล้ว
เกี่ยวกับบทรักผมคิดว่าน่าจะยากน่าดูเลยครับ
บทรักก็คือมันจะแบบมีความยากอยู่นะคะเพราะว่ามันจะเล่นเป็นคู่มันก็จะมีความยากที่คู่นาง ต้องจับจังหวะว่า ยักษ์จะเข้าตอนไหนมันก็มีความยากอยู่ค่ะ ไม่ยากครับเพราะอาชิจะต้องจินตนาการว่ามีคนอยู่ข้างหน้าครับถึงจะไม่ยากครับ
อย่างนั้นน่ะ
นายนาแล้ว หมุนออกไปฝั่งนู้น
ก็ตอนที่คุณครูมาเป็นคู่ให้ผมก็รู้สึกดีมากเลยครับเพราะว่าก็เหมือนได้มีตัวนางเป็นของตัวเองก็รู้ว่าเขาต้องผลักตรงไหนต้องเข้าไปเกี่ยวเขาตรงไหนครับ
มา ทา นี
ลงมาในนี้เลยดิไม่ต้องโชว์ ฮะ นางมาแล้วโอเคครับรับทราบครับ
อาชีเก็บอาการหน่อย
แพ้เข้าคู่แรกเลย จะคู่กับใครจะคู่กับคุณมาปางเปล่า
อ้าวยักษ์นั่งสองแถว อ้าวสองแถวยังไงลูก แถวเดิมของเราอ่ะ อ้าว อาชีอยู่ตรงไหน วินเทจ วินเทจตื่นเต้นอะไรกับผู้หญิงเนี่ย เก็บอาการไม่อยู่เลยยังไม่เกี้ยวเลยงงไปหมดแล้ว
บทรักสัปดาห์นี้ทีมยักษ์เห็นท่าจะตื่นเต้นไม่เบาเลยนะครับจะได้เข้าคู่ซ้อมเป็นครั้งแรกกับทีมนางซึ่งไม่รู้ว่าแต่ละคนจะได้คู่กับใคร แต่น้องคุณ DK14 ดูค่อนข้างจะสบายใจกว่าเพื่อนๆเพราะได้ชนะในสัปดาห์ที่แล้วจะได้ซ้อมกับคู่นางที่เขาเลือกเองนั่นก็คือน้องแจ่มแจ้ง DK09
การที่ผมได้สิทธิพิเศษในครั้งนี้ผมก็รู้สึกขอบคุณมากเลยครับเพราะว่ามันดีกับตัวผมมากเลยครับที่ผมได้เลือกแจ่มแจ้งมาเป็นคู่ของผมครับ ผมและแจ่มแจ้งได้รำด้วยกันแล้วทีมอื่นก็สู้ๆหน่อยนะครับ
หัวไหล่วิน
ตอนที่เขามาช่วยรู้สึกเขาผลักเบาไปนิดนึงผมก็เลย ถามนิดนึงว่าเมื่อไหร่จะผลักแล้วผมหันไปทีลืมท่าเลยครับ
ลงบน
ฟ้าสาย
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะ หนูกลัวว่าตอนที่หนูจะเข้าคู่อ่ะหนูจะ อารมณ์ไม่ไปอะค่ะ อ๋อ
ตื่นเต้นไปหมดเลย
โลกไปหมด
ตื่นเต้นไปหมดเลย เอามาโซ่มา
ปกติผมไม่เคยรำกับผู้หญิงครับ มันก็เลยเก่งๆนิดหน่อยครับ
ออก ช้ามา
พร้อมเตรียม
เอาไม่เข้าหาเขาเลย
คือผมไม่อยากเข้าไปเยอะครับ เดี๋ยวโดนแซวจากอาชีครับ
ท่าผมก็จำได้แล้วใส่อารมณ์ผมก็ใส่เต็มที่เพื่อนๆซ้อมกันบ่อยๆนะครับ
ผมคิดว่าผมทำได้ครับเพราะว่าครั้งนี้ผมพร้อมกว่าครั้งที่แล้วครับผมฝึกครับผมตั้งใจทำมากครับ
ในการทดสอบในครั้งนี้นะครับถ้าเด็กๆรำด้วยความตั้งใจ จำข้อผิดพลาดที่ครูบอกเนี่ยไปปรับปรุงเนี่ยคิดว่า โขนยักษ์เราเนี่ยน่าจะรักษาชัยชนะในครั้งนี้เอาไว้ได้อีกครับ
ตอนนี้มาท่องบทกันก่อน บทมีอยู่ไม่กี่คำ ในบทเรียนในอารมณ์รักเป็นการรำใช้บทเขาเรียกกันว่าบทเข้าพระเข้านางของลิงเนี่ยก็จะเป็นบทใน เรื่องรามเกียรติ์ตอนหนุมานเข้าห้องนางวรรณลิน ก็ได้เกี่ยวพาราสีโอโลมปฏิโลมนางวรรณลินแล้วก็ยก บทในช่วงนี้มาให้เด็กได้ฝึกเทคนิคในการแสดงบทบาทเนี่ย ต้องรู้ที่มาที่ไปตัวละครหลักสำคัญคือต้องตีความหมายของบทขับร้องให้ออกว่าตามคุณเลยดีกว่าน้องเอ๋ยน้องรัก
เราก็พยายามจะปรับแก้กับตัวนักเรียนครับซึ่งตอนแรกมาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้บทมันก็จะยากในการที่เราจะต่อท่าหรือต่อการแสดง วันนี้มาเราก็มาเน้นเรื่องท่องบทก่อน
น้องเอ๋ยน้องรัก เห็นประจักษ์ หรือยังเล่า
นั่น
อะไร
วิดพื้น10 ที
หายไปเลยอ่ะ
ทุกคนก็จะได้แหละก็จะมีแต่ลอตโต้คนเดียวที่เขาด้วยวัยวุฒิเขาอะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาซึ่ง เขาก็จะจำได้ช้าแต่เขามีไหวพริบ
เห็นประจักษ์สมหวังหรือยังเจ้าว่าพางแนบชิดสนิทเก่า แล้ว
โลม เล่าอะไรเล่านิทานเหรอ
แล้วโลมเล้า
ชิด ชิดไปหมุน
ลีลาที่สอนเด็กไปอย่างเช่นเข้าไปเบียดเบียดเข้าไปจับแก้มเชยคางเขาม้วนตีลังกาเราจะได้เห็นกริยาอาการว่าการเกี้ยวของลิงเนี่ยมันมีความโลดโผนอยู่ด้วยนะพยายามจะสร้าง character ตัวนี้ให้เห็นว่านี่มันเป็นเอกลักษณ์ของลิง เรียงมา
ก็เราก็พยายามสวมบทบาทเป็นหนุมานครับ
เบียดเบียดเบียดเยอะอย่าดันไว้ดันไว้ซื้อไว้
ต้อง ไม่อยู่นิ่งครับดูซุกซนครับแล้วก็ดูเป็นคนที่เจ้าชู้ครับแล้วก็รัก ทุกคนครับ
จะกอดครับแล้วก็จับข้างครับก็พักออกครับแล้วก็ม้วนหน้าครับ
หันมา
บทรัก ก็ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วแต่ว่าต้อง ทำท่าให้เหมือนรักค่ะถึงมันจะยากแต่หนูก็สู้ค่ะ
เอา
ก้าวขาขวา
ขึ้น
อย่างลิปดาหนึ่งก็คือบางทีเขาเหมือนจะยังเกร็งๆอยู่แต่เขาก็ดีขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าเรามองดูร่างกายแบบไม่เต็มเท่าไหร่รูปร่างเขาผอมซึ่งบางทีทำท่าอะไรแล้วมันไม่เหมือนบุคลิกของหนุมานแต่ว่ามันก็เป็นแค่ภายนอกที่เรามองแต่ว่าเรื่องการตีบท การจำท่าการม้วนหน้าการเล่นเขาก็โอเคครับ
ขอเชิญแขกรับเชิญในวันนี้ครับโขนนาง สาวๆโขนนาง
ตอนแรกก็ หันหน้าคุยกับเพื่อนๆเลยครับว่านางมาแล้ว กลัวนิดนึงแบบนางดูน่ากลัวอะไรเงี้ยครับ
คนใกล้ครูที่สุดคือน้องโมจิอ้าวตบมือต้อนรับกันหน่อยแล้ว นี่ ต่อไป
โมจิยิ้มให้ปัดอ่ะ ผมก็เลยนั่นแหละ
อายอายอาย
ลำกับนาง ก็ ตอนแรกก็หวั่นๆใจเพราะว่า ก็เป็นคนเขินผู้หญิงครับ ตัวผมครับผมจะคิดว่าเหมือนกำลังจีบคนที่รำด้วยครับเพราะว่า แนวอย่าไปเขินผมก็จะพยายามแบบว่า ทำให้มันสมบทบาทครับเพราะว่าเราเป็นลิงเจ้าชู้อย่างที่ครูบอกครับ
ตอนคู่กับพี่ปัดก็มีเขินบ้างค่ะ
แตะแตะเร็วเร็วรีบแตะเข้าไปใกล้ๆผ่านลงมา
น้องไม่ถูค่ะน้องกดหนู
เคลียร์นะมันเคลียร์
แล้วโต้แกล้งพี่เหรอ แล้วโต้บอกไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง เสียงสูงเลย
เบียดอีกอีกอีก
เมื่อทีมโขนลิงได้ฝึกซ้อมและเข้าคู่กับทีมโขนตัวนางได้รับส่งอารมณ์กันก็มีความมั่นใจมากขึ้นและหวังว่าในบททดสอบที่กำลังจะเกิดขึ้นพวกเขาจะได้รับชัยชนะกลับมาครับ
จะเอาความเจ้าชู้ของลิงไปคว้าชัยมาให้ได้ครับ
รวมพลังกันแล้วบอกว่า ยัง
เด็กไทยหัวใจโขนลิง
โอเค เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ช่วงหน้ามาดูการเข้าพระและการเข้านางใครจะตีบทได้ชัดเจนที่สุดพักสักครู่ครับ
ขนลุกอะค่ะ